กราบสวัสดีครับพี่ๆน้าๆเพื่อนๆนักตกปลาทุกๆท่านครับและสมัครหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมครับมาพบกับเขยสกลพาลุยครับมื้อนี้สิพาออกหมายครับผม สิทธิ์ปากกาครับหาสิทธิ์ปากกาเลาะ ห้วยเลาะหนองคือเก่าครับพี่น้องแต่มาไกลครับมื้อนี้ออกจากบ้านประมาณ20โลได้ครับผม ก็มาตะลุนตะชมกันครับว่าสิมีเตรียมมีตัวให้พี่ให้น้องในเมืองบ่นะพี่น้องเอาครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เขยสกลพาลุยเด้อพี่น้องเนอะเพื่อคลิปหน้ามีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับก็ฝากขอบคุณ FC ครับและ FC ใหม่ FC เก่านำครับสุขุสุขคนครับที่ยังบ่ลืมเขยสกลพาลุยครับผมเอาครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันเลยครับว่าสิมีแต้มมีตัวบ่ครับผมไป เอาครับนี่ครับเหยื่อต้องใส่ครับก็คือ กุ้งครับพี่น้องครับใส่เหยื่อกุ้งครับนี่ กุ้งฝอยบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเลย นะครับ ไปลุ้นไปชมกันครับว่าสิมีแต้มมีตัวบ่ บ่เคยมาจักเทื่อครับพี่น้องแถวนี้แต่เก่าก็เลาะบ้านครับ มีอาการครับ มีอาการครับมีอาการครับโอ้ยเอาแล้วครับพี่น้อง เฮ้ย โอ้ ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองครับปลาตองโอ้โหโอ้โหโอ้โหติดยังพี่น้องติดยัง โอ้มีเพียกเบ็ดเก่าพี่น้อง โอ้ ก็จะได้เตรียมในตัวนะพี่น้องเนาะ โอ้ นี่ครับ ปลาตองแหนบครับพี่น้อง เอาครับมันหมานครับ เนี่ยกุ้งครับพี่น้องครับ เอาครับใหญ่ไปใหญ่มากอะลบมาน้องเก่าครับพี่น้อง ต่อเลยเนาะต่อแล้ว เอาเอา ย่ำไหม ย่ำไหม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 โอ้ยนี่ครับพี่น้อง ได้นะครับ <laughs> โอ้ยเพื่อสิได้พี่น้องเลย โตบ่ใหญ่ปานใดครับ ปลาบ่มีหมูครับพี่น้องปลาตัวเดียวมิดซอยม้อยครับกินแล้ว เอาละพี่น้องเอาละเอาละพี่น้องครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ ตัวใหญ่ปานใดพี่น้องปลาน้อยอึ๊บ นี่ครับ เอาครับ นี่ครับ กาหน่อยครับพี่น้อง ใส่บ่งใหญ่ครับ ใส่พอดี ถอดครับพี่น้องโอ้ยอึดอยากพี่น้องพี่น้องเอ้ยปลาก็ได้ นักล่าหลายครับพี่น้อง มันก็เลยใหญ่บ่ทันพี่น้อง ลงไม้ครับตั้งเธอไม่อีก ปลาบ่กินเหยื่อครับพี่น้องมื้อนี้ เอาละพี่น้อง โอ้ย นี่ครับใส่ปลาพี่น้อง น้อยคักครับพี่น้อง ปล่อยก็บ่ได้พี่น้องกินแล้วอดตายอย่างเดียวครับ นี่ครับปลาโอ้ย หอยโพดพี่น้อง มาถือหมองมันครับน้องเก่าครับคนละโซนพี่น้อง เลือดตัวบ่ใหญ่ครับ กุ้งก็ใหญ่งามคักขนาดพี่น้องกุ้งก็ได้โอ้ แต่ว่าปลาบ่มีให้กินครับ เหยื่อดีกุ้งบ่กินอันเหยื่อกุ้งดีปลาบ่กินพี่น้องมื้อใดเหยื่อบ่ดีนี่โอ้ยตอดเป็นตอด เหยื่อเปื่อยๆดิใส่ยาก ใส่ซ่าดิตอดดีขนาดพี่น้องเลย เอาไหมครับ เอาลงไปเอาลงไป ให้มันกินกลืนเลยพี่น้องเลย ตัวน้อยหลายครับ เป็นได้เจ้าเป็นได นี่ครับ สองนิ้วนี่แหละพี่น้องเลย โอ้ โพดปลาพี่น้อง มันกระลึงเบ็ดนะพี่น้องเลย <laughs> อย่าว่ามาดุนะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้เอ้า ดุกระลึงเบ็ดเอาไหมดูมีบ่ บ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยหมดละ ยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ปึ๊บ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  ย้ำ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 ครับอยู่ครับนี่โอ้โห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 ครับ เฮ้ย โอ้ใครแน่ครับตัวนี้ โอ้นี่ครับ ได้การครับตัวนี้ แจ๋วครับแจ๋ว ใส่งามครับแบบนี้ พ่อเมียข่อยเบ็ดปักมือพี่น้อง บาทนี่ กำแค่ได้ จำมือเลยพี่น้อง ปักแต่เขาปักขึ้นเสร็จแล้ว ครับมุมนี้ก็ตั้งกล้องยากครับพี่น้อง ก็จะได้ถ่ายแบบนี้ครับพี่น้องครับ <laughs> ถ่ายปัดเมืองตัวปลานะพี่น้องเนาะ โอ้ ทำนี่นี่ก็หกครับพี่น้อง โอ้ หกครับพี่น้อง ย้อนเบ็ดลงบ่ได้เลยครับ เอาโอเคบัด ย้อนลงได้แล้วครับแต่สิมีปลาบ่ อือหืออือ พี่น้อง นี่ครับ บาดนี้ลืมถุงปลาพี่น้อง ลืมถุงปลาครับ ทิมกันไปถึงพี่น้อง ถุงปลาหอยอยู่รถครับ เอาไหมครับเอาไหม ถือตัวใหญ่ก็เข้าพี่น้อง ตามที่ ตั้งกล้องบ่ได้ครับ ยังครับยัง ตัวโบใหญ่ครับพี่น้อง นี่แต่ตัวน้อยๆครับ เอาครับพี่น้อง ใส่งามไหมครับตัวนี้ นี่ครับ ปึ๊บนี่ ใส่สวยอยู่ครับ ลืมถุงพี่น้องเลย เดี๋ยวขึ้นเอาถุงกันครับ เอาบาดนี้มาแล้วพี่น้อง ลืมถุงครับเมื่อกี้นี่ไปเอาถุง แต่เอาถุงมาแล้วสิมีปลากินบ่พี่น้อง ใส่งามอยู่ครับ ครับแคบครับ สถานที่มันถ่ายยากครับพี่น้อง เอาละครับ เอาละ ยังอยู่ครับ ยังอยู่ โอ้ โอ้ย นี่ครับ ใส่งามๆ เลยพี่น้อง แจ๋วครับพี่น้อง แจ๋วแบบนี้แม่เนาะพี่น้อง อ๋อ นี่ครับ เต็มกำอันเนี้ยครับ เนี่ยเก็บปลาพี่น้อง ไปครับ ถืกหม่องมันก็ได้การอยู่ครับ เอามาครับ หม่องตกนี่คับแคบครับ เอาเดี๋ยว จวด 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 โอ้ย บ่อยู่พี่น้อง เอาใหม่ เอาใหม่ เสียดายครับพี่น้อง เสียดายตั้งกล้องบ่ได้ครับ มันหกแล้วก็สั้นครับพี่น้อง ไผมีวิธีบอกเฮ็ด <coughs> ไผมีวิธีแบบติดกล้องโทรศัพท์บอกให้ได้พี่น้องนะ คอมเมนต์บอกผมเลย <laughs> ที่มันปลอดภัยนะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดกับน้ำกับในนะพี่น้องเนาะ เอา เอาไหม ฮึบ เอา ยังครับ ยัง ยังอยู่ครับ ยังอยู่ จวด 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 อยู่แล้วพี่น้อง โอ้ย นี่ครับ นี่ครับ สวยๆ เลยครับ ยังอยู่ครับ ยัง ครับ ใกล้ละพอเมือแล้วพี่น้อง ปลาบ่กินเบ็ดครับ ปลาบ่กินเหยื่อครับพี่น้องมื้อนี้ เอาครับ นี่ครับผลงานครับพี่น้อง นี่ครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ ปลากาครับ กระใส่พอดีทอดครับพี่น้อง นี่ใส่มื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ 2-3 นิ้วครับพี่น้องครับ เอาครับ เขยสกลพาลุยก็สิฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับผม